สวัสดีพี่พี่ทุกท่านนะคะวันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะทางช่องพาบ้านใบหนวดสุกนะคะพี่พี่ท่านไหนสนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพกันได้เลยนะคะหรือสายด่วนไปด,ด่วนได้เลยค่ะที่083 437 4753 083 437 4 7จเนแนะคะ4753เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะจะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มค่ะ วันนี้นะคะทางช่องพบ้านนะคะมาใน EP ีที่ส9 3ราราคาเดียวนะคะวันนี้ราคาเดียวราคาองค์ละส0 0บาท4ี่องค์หนึ่ค่ะราคาองค์ละ300บาท4ี่าาองค์หนึ่นะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มรายการแรกรายการที่1กันเลยนะคะพี่ๆจะได้ไม่เสียเวลากันนะคะรายการที่1น,น,นี้นะคะเดี๋ยวน้องจะให้ชมนะคะรายการที่1นึ่นะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะปี2.503้นย์เนื้อสีเงินแบบนี้เลยนะคะเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะตัวเหรียญเป็นปี2 5ง3นะคะ2.503นอ่ะสองหนะคะเป็นเหรียญสีเงินสีสวยแบบนี้เลยค่ะขอบเหรียญน,นะคะขอบเหรียญ ขอบเหรียญเป็นแบบนี้นะคะขอบเหรียญสวยเดิมเลยค่ะตัวเหรียญเป็นเนื้อสีเงินนะคะมีรอยจานด้านหน้านะคะเดิมเดิมเลยรายการที่หนึ่งค่ะสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทรายการที่หนึ่งเนี่ยนะคะสามร้อยบาทนะคะรายการที่หนึ่งค่ะรายการต่อไปนะคะรายการที่สองเป็นเหรียญอาจารย์ฟันเนื้อทองแดงลมดำเก่าๆแบบนี้เลยนะคะรายการที่สองนี้นะ เป็นเหรียญอาจารย์ฟัน่นเนื้อทองแดงดดำาเก่าๆแบบนี้เลยค่ะด้านหลังเหรียญเขียนปี2507นะคะสภาพสวยเดิมๆเ,เลยนะคะสภาพสวยเดิมๆเ,เลยขอบเหรียญสวยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สองค่ะหเหรียญอาจารย์ฟันตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงดำาเส้นเหรียญเก่าๆสวยๆนะคะสภาพยังดูดีอยู่ตัวเหรียญเป็นปี2507นะคะรายการที่สองสามบาท 300บาทนะคะรายการที่สองรายการต่อไปค่ะรายการที่สามเป็นพับปิดตาเนื้อเมกสิทธ์นะคะเก่ๆาๆเขียวๆเดิมๆ,ๆเลยค่ะเป็นพับปิดตาเนื้อเมกสิทธ์พิมสองหน้านะคะสีสวยแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะเก่าๆแบบนี้เลยสภาพเคยผ่านการใช้งานมาเนี่ยนะคะรายการนี้รายการที่สามสาร้อบาทค่ะรายการที่สาม เนี่ยนะคะสามร้อยบาทนะคะรายการที่สามค่ะรายการต่อไปค่ะรายการที่สี่เป็นพระปิดตาเนื้อผงกะลานะคะองนี้พระปิดตาไม่ทราบกุกไม่ทราบพิมพ์เนื้อผงกะลานะคะตัวองนี้นะคะจะเห็นรอยจานยันด้วยที่ด้านหลังนะคะนี่นะเห็นรอยจานยันชัดเจนเลยค่ะด้านหลัง เนี่ยนะคะเนื้อกลาเก่าๆแห้งๆเลยค่ะรายการที่สี่สามอบาทนะคะรายการที่4ะะี่4ค่ะรายการต่อไปนะคะรายการที่ห้ารายการที่ห้านี้ค่ะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคอมาขามเท่าปีสองสี่หกหเนื้อสีเงินนะคะเนี่ยนะ เหรียญหลวงปู่สุกวัดปากคลองมาขามเท่าเป็นเหรียญเนื้อสีเงินสีสวยเก่าๆสภาพเคยผ่านการใช้มาเน,นี่ยนะคะสวยเดิมเลยค่ะสภาพดีรายการนี้นะคะรายการที่ห้าสามร้อยบาทค่ะรายการที่ห้าเนี่ยนะสามร้อยบาทนะคะรายการที่ห้าค่ะเหรียญหลวงปู่สุกปีสองสี่หกหกเนื้อสีเงินนะคะสามร้อยบาทค่ะรายการที่ห้า เนี่ยนะคะรายการต่อไปคะ่ะรายการที่หกเป็นเหรียญหลวงปูท่ทวดพิมพ์ผ่าปาก <S <s เนื้อทองแดงลมดําคะ่ะเนี่ยนะคะเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปาก <S <s เนื้อทองแดงลมดําคะ่ะด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะสวยสวยเดิมเดิมเนี่ยนะคะสวยสวยเดิมเดิมเนื้อแห้งแบบนี้รายการที่หกคะ่ะสามร้อยบาทสามร้อยบาทนะคะรายการที่หก เหรียญหลวงปูท่ทวดเพ็มผ่าปากนะคะติดเส้นผ่าปากเห็นชัดเจนแบบนี้เลย300บาทรายการที่6รายการต่อไปค่ะรายการที่7เป็นพระขุดษะเนื้อผงนะคะเก่าๆแห้งๆแบบนี้ค่ะสีดำๆเป็นคราบปลาดำนะคะพระขุดษะเนื้อผงนะคะเก่าๆแห้งๆคราบปล,ๆๆลา,บาดำเห็นชัดเจนแบบนี้เลยสวยเดิมๆค่ะเนื้อผงนะคะรายการนี้รายการที่7 3 0ดบาท สามร้อยบาทนะคะรายการที่เจ็ดค่ะรายการต่อไปนะคะรายการที่แปดเป็นพะปิดตานะคะพะปิดตาเนื้อกลานะคะไม่ทราบกุ่ไม่ทราบพิมพ์ค่ะเป็นเนื้อผงกะลาเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนี่นะคะเนื้อผงกะลานะคะเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะสวยๆนะคะ องค์นี้นะคะองนี้ขนาดนะเดี๋ยวน้องวัดขนาดให้ดูองค์นี้นะคะจะ,ให,หะ,ะใหญ่กว่าเหรียญสิบน,นะน,นะคะใหญ่กว่าเหรียญสิบเนี่ยนะเนี่ยนะคะเนี่ยนะคะรายการนี้นะคะรายการที่แปดสามร้อยบาท พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้ค่ะจะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกนะคะราคาเดิมราคาอง์ละ300บาท4องหน1 0 0พันจะส่งฟรีทุกรายการเลยไม่บวกเพิ่มนะคะ <S <S สายด่วนปิดด่วนได้นะคะที่083 43 7 4753เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ <S <S จะส่งฟรีเหมือนเดิมเลยค่ะ <S <S ได้พระตรงตามรูปทุกรายการเลยนะคะ รายการนี้นะคะรายการที่แปดสามร้อยบาทรายการต่อไปค่ะรายการที่เก้าเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะคะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เป็นเนื้อสีเงินเงินเก่าๆแบบนี้เลยนะคะเป็นเนื้อสีเงินเงินเก่าๆแบบนี้เลยสนิมเดิมๆด้านหลังเห็นรอยจานแบบนี้ค่ะด้านหลังเนี่ยนะคะเห็นรอยจานยันแบบนี้เลยค่ะสวยๆนะคะ เขาเรียกเนื้ออะไรก็ไม่ทราบนะพี่พี่ดูกัน,นอเองเลยนะจ๊ะใบหน้าเห็นชัดเจนเลยค่ะรายการนี้รายการที่เก้านะคะสามร้อยบาทสามร้อยบาทนะคะรายการที่เก้ารายการต่อไปค่ะรายการที่สิบเป็นพานรูปลอหลวงพ่อเงินค่ะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เนี่ยนะคะ ลบหล่อหลวงพ่อเงินนะคะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เก่าๆเนื้อผิวแห้งๆแบบนี้เลยเนี่ยนะคะใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะใต้ฐานสวยเดิมสภาพดีนะคะรายการที่10บ0 0บาทรายการต่อไปค่ะรายการที่11นะคะรายการหนึ่งหนึ่งเป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นได้เนื้อผงค่ะเนี่ยนะคะพระสมเด็จพิมพ์เส้นได้เนื้อผงนะคะเก่าๆแห้งๆมวลสารชัดเจนนะคะ ปลาปลาดำฝั่งในเนื้อพระเลยสวยสวยสวยสภาพดีสภาพเก่าเก็บนะคะองค์นี้รายการที่11ค่ะ300บาทเนี่ยนะคะ300บาทค่ะรายการที่11รายการต่อไปค่ะรายการที่12 เป็นพ้ายอดทงนะคะพ้ายอดทงเนื้อสีทองสวยๆแบบนี้เลยเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักค่ะสีดำๆเป็นคราบลาหล,ลักดำนะคะเก่าๆแห้งๆพ้ายอดทงตัดก้านช่อยาวแบบนี้เลยนะคะมาตามสภาพเดิมๆเก่าๆนะคะตัดก้านช่อยาวแบบนี้เลยค่ะพ้ายอดทงนะคะสวยๆเดิมๆสภาพดีใบหน้าเห็นชัดเจนนะคะองค์นี้จะเป็นองค์ใหญ่ค่ะพี่ องใหญ่นะคะองนี้ใหญ่กว่าเหรียญสิบนะคะองใหญ่กว่าเหรียญสิบนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สิบสองสามร้อยบาทค่ะรายการที่สิบสองสามร้อยบาทนะคะรายการที่สิบสองค่ะรายการต่อไปนะคะรายการที่สิบสามเป็นพระปิดตาเนื้อเมกสิตค่ะเก่า,เ,กา,เ,กาเขียวด,ดำนะคะสภาพเคยผ่านการใช้มาองค์นี้ด้านหลังจะเห็นรอยจานยันชัดเจนเลยค่ะ เนี่ยนะคะด้านหลังเห็นรอยจานยันชัดเจนเลยนะคะพับปิดตาเนื้อเมกสิ์นะคะเกา่าๆดำๆเก่าๆเขียวๆแบบนี้เลยรายการที่สิบสามสามร้อยบาทค่ะรายการที่สิบสามเนี่ยนะคะสามร้อยบาทนะคะรายการที่สิบสามค่ะรายการต่อไปนะคะรายการที่สิบสี่ เป็นเหรียญหล่อโบราณค่ะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะองนี้เนี่ยนะเหรียญหล่อโบราณนะคะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เก่าๆแบบนี้เลยเนี่ยนะคะเก่าๆแบบนี้เลยเนี่ยนะคะเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะรายการนี้รายการที่สิบสี่สามร้อยบาทสามร้อยบาทนะคะรายการที่สิบสี่ เหรียญหล่อไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะรายการที่สิบ0ี่สาร้อยบาทรายการต่อไปค่ะรายการที่สิบห้านะคะรายการที 15, ่สิบห้านี้ค่ะเป็นเหรียญนะคะเป็นเหรียญหน้าเสือหลวงพ่อน้อยนะคะเขาเรียกอะไรนะเหรียญคอน้ำเต้านะคะเหรียญ <c oughs> คอน้ำเต้าหลวงพ่อน้อยนะคะเก่าๆแบบนี้เลยเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักสภาพผ่านการใช้งานมาองค์นี้นะคะสภาพผ่านการใช้งานมาค่ะ สีสวยเก่าๆเนื้อผิวแห้งๆแบบนี้รายการที่สิบห้านะคะสามร้อยบาทสามร้อยบาทนะคะรายการที่สิบห้ารายการต่อไปค่ะรายการที่สิบหกเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเนื้อทองแดงลมดำเก่าๆเลยนะคะเหรียญน,นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลยเนื้อทองแดงลมดำค่ะ สวยเดิมสภาพดีนะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้รายการนี้ค่ะรายการที่16นะคะ300บาทรายการที่16ค่ะ300บาทเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงลมดำเก่าๆแบบนี้มาพร้อมเลี่ยมกรอบกันน้ำได้นะคะรายการที่16 300บาท รายการต่อไปนะคะรายการที่17ดค่ะรายการที่17นี้นะคะเป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนี่นะคะหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดเก่าๆเนื้อแห้งๆแ,แบบนี้เลยเนี่ยนะคะหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะคะไม่ทราบกุกค่ะสวยๆเก่าๆเ,เ,เนื้อผิวแห้งๆแบบนี้นะคะไม่ทราบกุกนะ <c oughs> รายการนี้ค่ะรายการที่17 3เจดสาอยบาท สามร้อยบาทนะคะรายการที่สิบเจ็ดรายการต่อไปค่ะรายการที่สิบแปดเป็นพารูปหล่อนะคะรูปหล่อเป็นพาพิคเนตนะคะรูปหล่อองค์เหล็กนะสวยๆเลยค่ะเป็นรูปหล่อเก่าๆรูปหล่อโบราณแบบนี้เลยพาพิคเนตนะคะเป็นเนื้อสีทองเก่าๆสภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้างค่ะองนี้เนี่ยนะคะ รายการน,นี้รายการที่18 300ดสามร้อยบาทสา0รอบาทนะคะรายการที่18แปลูกหล่อพระพิคเนตนะคะสา0รอยบาทรายการที่18รายการต่อไปค่ะรายการที่19เป็นพระไม่ทราบกุไม่ทราบพิม์พนะคะเนื้อเมกสิทธ์เก่าๆดำๆแบบนี้เลยค่ะนี่นะคะ ไม่ทราบกูไม่ทราบพิมพ์นะคะเก่าๆดำๆเขียวๆแบบนี้เลยสภาพผ่านการใช้งานมามีรอยจานยันที่ด้านหลังมีรอยจานยันที่ด้านหลังนะคะทั่วทั้งองค์เลยค่ะสวยเดิมนะคะเนื้อแห้งๆเขียวๆดำๆนะคะองค์นี้300บาทค่ะรายการที่19 300บาทนะคะรายการที่19ค่ะ รายการต่อไปนะคะรายการที่ยี่สิบเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อพรมพิมพ์ครึ่งซีกนะคะองนี้รูปหล่อหลวงพ่อพรมพิมพ์ครึ่งซีกค่ะสวยสวยเดิมเดิมเลยนะคะสวยสวยเดิมเดมแบบนี้เลยรูปหล่อหลวงพ่อพรมพิมพ์ครึ่งซีกไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะรายการนี้รายการที่ยี่สิบสามร้อยบาทสามร้อยบาทนะคะรายการที่ยี่สิบ รายการต่อไปค่ะรายการที่21นะคะรายการที่สองหนึ่งเป็นพับปิดตาเนื้อกะลานะคะเนื้อผงกลาเก่าๆแห้งๆดําๆแบบนี้เลยพับปิดตาเนื้อกลาไม่ซาบกุไม่ซาบพิมพ์ค่ะเก่าๆนะคะสภาพดีแบบนี้เลยเนื้อผงแห้งๆเนี่ยนะคะ300บาทค่ะรายการที่21 สามร้อยบาทนะคะรายการที่ยี่บเอ็ดค่ะรายการต่อไปค่ะรายการที่ยีสิบสอรายการที่ยีสิบนี้นะคะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพเนื้อผงค่ะองค์นี้นะคะเป็นพ l u สมเด็จพิมพ์ปกโพเ,เนื้อผงไม่ซาบกุกนะคะไม่ซาบกุสวยๆเนื้อผงแห้งๆมวลสารชัดเจนแบบนี้เลยนี่นะคะ สวยๆแห้งๆติดเส้นใต้ฐานนะคะติดเส้นใต้ใฐานตรงนี้นะชัดเจนแบบนี้เลยค่ะใบหูทั้งสองข้างก็ติดด้วยนะคะสมเด็จพิมพ์ปกโพนะคะเหมือผมมวลสารเห็นชัดเจนแบบนี้รายการที่22ค่ะ300บาทรายการที่22นะคะ300บาทพี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามทางช่องกันไว้ค่ะจะได้ไม่พลาดกันเนาะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะที่083 437 4 7 5 3 0834374753นะคะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยจะส่งฟรีทุกรายการค่ะไม่บวกเพิ่มได้พ้าตรงตามรูปทุกรายการเลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่22ค่ะ300บาทรายการต่อไปนะคะรายการที่23เป็นผ้านเนื้อเมกสิทธ์นะคะเก่าๆเขียวๆมีรอยจาน นะด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะด้านหลังผ่านเนื้อเมกสิทธ์นะคะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์มีรอยจานยันทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยด้านหน้าก็มีรอยจานนะคะด้านหลังก็มีรอยจานด้วยนะคะสวยๆเก่าๆสภาพดีเนื้อเมกสิทธ์เก่าๆเขียวๆ,วๆนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสามสามร้อยบาทค่ะรายการที่ยี่สิบสาม รายการต่อไปค่ะรายการที่24เป็นพาพิคเนตนะคะรูปหล่อ,อพาพิคเนตเนื้อโลหะมีน้ำหนักเก่าๆแบบนี้เลยเนี่ยนคะคะพาพิคเนตนะคะเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักเก่าๆแบบนี้เลยเป็นการหลอ nope ่อเก่าๆค่ะสวยเนี่ยนะหลอ่อเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยรายการนี้รายการที่24ค่ะ300บาท300บาทนะคะรายการที่24 ส,สวยแห้งๆนะคะสภาพดี300บาทรายการที่24รายการต่อไปค่ะรายการที่25 mm ้า hmm. เป็นพับปิดตาพิมพ์นี้ค่ะรายการที่25ห mm ้า hmm. เนี่ยนะคะ mm hmm. เป็นเนื้อกาลาค่ะเนื้อผงกลาเก่าๆแห้งๆนะคะน้ำหนักเบา mm hmm. ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะด้านหลัง mm hmm. สวยเดิมเนื้อผงกลาแห้งๆนะคะรายการนี้ ไม่ทราบกูไม่ทราบพิมพ์ค่ะรายการที่ยี่ส0บาบาทนะคะรายการที่25รายการต่อไปค่ะรายการที่26่สิบหกรายการที่26นี้นะคะเป็นเหรียญเจ้าสัวไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างค่ะนเนี่ยนะคะเหรียญเจ้าสัวนะคะไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างเก่าๆสวยๆนะคะสภาพดี รายการนี้รายการที่ยี่สิบหกสามร้อยบาทสามร้อยบาทนะคะรายการที่ยี่สิบหกค่ะสามร้อยบาทนะคะรายการที่ยี่สิบหกรายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบเจ็ดรายการที่ยี่สิบเจ็ดนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อโกวยวัดโคศิตารามเนื้อสิงเงินนะคะไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้ออัปปกาหรือเปล่านะพี่พี่ดูกันเองนะคะองนี้ เหรียญเนื้อสิงเงินสวยๆวยเก่าๆค่ะแต่น้องดูเป็นเนื้ออพากานะสภาพดีแบบนี้เลยนะคะเหรียญหลวงพ่อกกยนะคะไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างรายการที่27 300บาท300บาทค่ะรายการที่27รายการต่อไปค่ะรายการที่28เป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะรายการสุดท้ายของวันนี้เป็นพระรูปหล่อไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เก่าๆนะคะเป็นการหลอ่อโบราณสวยๆนะคะเนื้อสีทองเก่าๆแบบนี้เลยเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะนี่นะเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักค่ะเก่าๆสวยๆ,ๆแบบนี้รายการนี้นะคะรายการที่28รายการสุดท้ายของวันนี้นะคะ300บาทค่ะรายการที่28นี่นะคะ300บาทค่ะรายการที่28 จบไปแล้วนะคะสำหรับ EP นี้นะพี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะสายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะ0834374753เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะจะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะคะสายด่วนกันเข้ามาได้นะคะสุดท้ายนี้ค่ะน้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลย ทางลูกค้าเก่านะคะแล้วก็ลูกค้าใหม่ค่ะที่อุดหน,น,นุนน้องกันเข้ามาทุกวันเลยนะคะขอบคุณมากจริงๆเลยค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ